เพื่อนบาซาก็มีปารีสยังดี
ได้หมดแล้วจ้ะ
นอน อาร์เซนอลบาร์ซ่าปารีสบาเยิร์น สี่ทีมไทย ปล่อยมาเนาะแมนยูก่อนเนาะแรงเนาะ
แบบได้ปุ่นก็คือเขา
อ๋อ
กองหน้าแฮ่ง บ่ว่าแต่กองหน้าดอก ปีกก็บ่ปานใด
ว่าอย่าว่าตั้งแต่ประตู ไทยถิ่มเจ้ากองนา บายดีก็จะเก็บนี่ยัง อ๋อ
เคยโคตรบ่อยากให้ลงหรอก
ฮะ บอลสวยก็ให้หมอเตะจ้า หาลงจ้า
เยอะ พาลูกมาเล่นน้ำในเมืองบ่ล่ะ
พามา มามาสี่สิบ สิบสามกับสิบห้ามัน
สิบสี่ไปไสน้อ
สิบสี่กับเห็นอยู่แถวบ้าน สามารถค้าอะไรกับ ขายอยู่ดอกเต็มกัน ที่ตลาดติดปิด